สวัสดีทุกๆคนค่ะพบกับเซฟนะคะ 8bahtz กับเกม CookieRunKingdom ค่ะ วันนี้จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปตะลุยในส่วนของหอคอย 111 นะคะจนถึง 120 กว่าๆเลยจำไม่ได้แล้วว่า 120 เท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นในส่วนของการจัดทีมรูปแบบทีมนะคะ แล้วก็การ จัด skill เนาะว่าจะเอาตัวไหน skill ก่อนนะคะ แล้วก็มีส่วนของสมบัติด้วย หรือใครนะคะที่มีคุกกี้นางฟ้าแล้วนะคะ จะผ่านหอคอยค่อนข้างง่ายเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้ห้ามในส่วนของสายปาระเบิดนั่นเองค่ะ และเพียววานิลาด้วยนะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ แต่ละชั้นนะ มาในส่วนของชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นชั้น 111 นะคะ ชั้นนี้จะห้ามสายเวทมนต์ไม่เกิน 1 ตัว และสายป้องกันนะคะ 0 ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ตัวนะคะ ที่ค่อนข้างถึกในระดับหนึ่งนะคะ มาช่วยแทงนั่นเองเซฟก็เลยเลือกเป็นน้องเค้กเวลเวทนะคะ เพราะว่าเค้กเวลเวทเซฟเนี่ยเลเวล 55 ส่วนดาร์คช็อกเซฟมา 51 เองนะคะ ก็เลยเลือกเป็นเค้กเวลเวทมาใช้นะคะ แล้วก็เอาชะเอมเนี่ยมาช่วยแทงด้วยค่ะ ชะเอมจะมีทั้ง เสกลูกน้องมาแทงได้นะคะ มี buff การป้องกันนะคะ แล้วก็จะสามารถมี damage นิดๆหน่อยๆนะคะ จากการที่นาง skill แล้วเป็นสายฟ้าเนาะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ สาวเจ้าป่าค่ะ stun ก่อนเลยค่ะ แล้วตามด้วยชะเอมเสกลูกมานะคะ แล้วให้ลูกเกดเนี่ยปาดทันทีตอนชะเอมใช้ skill เสร็จแล้วนะคะ ก็ถ้าเหลือเศษนะคะ ก็พยายามเอาตัวอื่นนะคะ คอยเก็บเรื่อยๆค่ะ เหมือนตัวเซฟเมื่อกี้นะคะ ตายก่อนเนาะ ที่จริงถ้าเกิดว่ายังพอมี damage บ้างนะคะ ช่วยเคลียร์ข้างหน้าได้ แล้วก็เอา ถ้าลูกเกด damage หนักๆเนี่ยอาจจะหายในทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ สมบัติก็เซฟใช้เป็นตายเกิดนะ เพราะว่าอย่างน้อยเซฟคิดเลยว่าแบบทีมเซฟเนี่ย ตัวแท้งเนี่ยน่าจะตายแน่นอนก็เลยเอาเป็นตายเกิดมาใช้เอาเองค่ะ นะคะ ค่ะจะเห็นนะคะ wave แรกเนี่ยเซฟจะไม่ทันได้ใช้ heal นะคะ เพราะจะเก็บมาใช้ประมาณ wave 2 wave 3นะคะ เพราะว่า cool time ของ skill เนี่ยมันรีกันไม่ทันเนาะ ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นพิษนะคะ จะติดพิษจะส่วนใหญ่ ค่ะ สาวเจ้าป่า stun ไปปุ๊บ ใช้เอมนะคะ ใช้ skill ต่อจากสาวเจ้าป่าเนาะ แล้วก็กดตัวเค้กนะคะ ลูกเกด แล้วก็พยายาม heal พยายาม เสกลูกมาเรื่อยๆค่ะ เพื่อจะได้ช่วยแทงนั่นเอง นะคะ จะบอกว่าเวลาทุกคนกด skill นะคะ ถ้ากดชาเอมแล้วให้รอสักนิดแล้วค่อยกดลูกเกดนะคะ ไม่งั้นชาเอมมันจะเสกลูกแล้วทำให้มอนถอยหลัง แล้วลูกเกดนะคะที่ล็อกเป้าไว้อยู่เนาะจะไม่สามารถโจมตีใส่เป้าหมายที่นางล็อกไว้ได้นะคะ ก็จะทำให้เกิดการตีว่าวนั่นเอง นี่ค่ะ อันนี้คือทีมคร่าวๆนะคะ ใครที่จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนได้เช่นกันนะ อันนี้จะเป็นชั้น 112 นะคะ คอนเซปต์เดียวกับชั้น 111 เลยคือสายเวทได้ 1 ตัว แล้วก็ สาย พลังป้องกันเนี่ยค่ะ 0 ก็จะเห็นนะคะว่าเซฟเปลี่ยนจากชาเอมมาเป็นตัวเอสเปรสโซ่นะคะ พอได้ช่วย damage หรือช่วยรวบนะคะ นี่ค่ะ ที่จริงเวลารวบแบบนี้เราสามารถใช้ลูกเกดป่าได้เลยนะคะ แต่ของเซฟเนี่ยมัน skill ไม่ทันเนาะ cool time มันยังแบบหมุนต่ออยู่เลยค่ะ เลยยังไม่ได้ใช้ ค่ะ พยายามให้ใช้เอสเปรสโซ่ก่อนแล้วค่อยใช้ลูกเกดต่อนะคะ อันนี้จะเป็นภาพไวๆนะคะ เพราะว่า ลักษณะการกดเนี่ยมันจะคล้ายๆชั้น 111 เลย ในส่วนของ 114 นะคะ ก็อันนี้จะเป็นห้ามสายระเบิดไม่เกิน0ตัว สายซุ่มโจมตีไม่เกิน1ตัวนะคะ ก็คือ1ตัวใช้ได้นั่นเอง สายปาระเบิดนะคะ ชั้นนี้ก็จะไม่สามารถใช้คุณคุกกี้นางฟ้าได้นะคะ ที่จะมาช่วย stun ทีมนะคะ ถ้าเราไม่มีตัวคุกกี้นางฟ้าช่วย stun แล้วเราก็จะมีวิธีค่ะ ก็คือเอาสาวเจ้าป่าเนี่ยมา stun แล้วเอาชะเอมนะคะ คอยแทงค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อชะเอมใช้ skill เสร็จให้รีบกดตัวของลูกเกดเลยนะคะ แล้วก็อ้อก่อนหน้านี้นะคะ ให้กดตัว Dark Shock ก่อนเลยค่ะ ชั้นนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันจะมีตัวที่ใช้พิษนะคะ เราต้องค่อนข้างระวังมากๆเลยค่ะ เหมือนตัวลูกตาเดียวนะคะ ก็จะทำ damage แรงเองค่ะ เมื่อนางได้ใช้ skill นะคะ เมื่อกี้เหมือนโดนขาด skill ไปก่อนเนาะ ก็เลยยังไม่ทันได้ใช้ นี่ค่ะ เวลาปาดเสร็จนะคะ ให้ปาดเสร็จก่อนนะคะ ถึงจะกดชะเอมนะคะ อันนี้เรามาสังเกตอีกทีนึงนะคะ เมื่อกี้ เห็นไหมคะ พอมันกำลังจะใช้ skill ปุ๊บเราพยายามขัดนะคะ หรือว่าทำอะไรกับมันก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันแบบไม่ได้ใช้ skill นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปปุ๊บพอมันเรียงแบบนี้นะคะ ให้กดสาวเจ้าป่านะคะ ตามด้วยตัวฮิวนะ เพราะว่ามันจะระเบิดตัวเอง แล้วก็ทำให้ฝั่งเรานะคะ ติดพิษจนเลือดแบบไหลแบบค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ค่ะ พอเห็นหน้าปุ๊บให้รีบ ใช้สาวเจ้าป่าจะ stun เลยนะคะ แล้วก็ลูกเกดปาด เพราะว่ามันจะหยุดนิ่งค่ะ มันจะไม่เดินนะคะ ก็ทำ loop วนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ Dark Shock ปุ๊บนะคะ แล้วก็ลูกเกดนะคะ ปาด อาจจะเป็นปลาพิษนะคะ แล้วก็ฮิวกดฮิวไปก่อนเลยค่ะ stun นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอา Dark Shock ลดเกราะนะคะ แล้วตามด้วยลูกเกดค่ะ ในการปาดเลยนะ แต่ถ้าครั้งนี้ปาดไม่ตายนะคะ มีสิทธิ์แพ้ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนฝั่งเราเนี่ยตัว damage จะยืนไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ
이겼네요.
นี่ ผ่านไปเนี่ยบุดหวิดเลยนะคะ ก็พอถึงประมาณชั้น 120 เนี่ย เราจะเริ่มได้ในส่วนของชิ้นส่วนเค้กนะคะ มาซื้อ landmark แล้วนะ landmark เนี่ยเพิ่มพลังชีวิตนะคะ ถึง 5 เปอร์เลย เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ค่ะมาต่อถึงชั้น 115 นะคะ ก็คือห้ามคุกกี้สาย support นะคะ ไม่เกิน 1 ตัว สายซุ่มโจมตีนะคะ 0 ตัว เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถใช้น้องเคสได้แล้วค่ะ แต่ตัวของลูกเกดเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ เราก็จะเปลี่ยนเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ เพราะว่า เงื่อนไขที่ทำไมถึงใช้เอสเปรสโซ่นะ เพราะว่า 1 เป็น damage หลักนะคะ เป็น damage หมู่ด้วย เราก็เลยต้องใช้นะคะ เพื่อมาแทนของลูกเกด ถ้าเราไม่ใช้ชาเอเราใช้อะไรได้บ้าง ใช้ลาเต้ได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นตัวของแวมไพร์ได้คอยเคลียร์มอนนะคะ ที่เป็นบอสด้านหลังนั่นเองค่ะ นะคะ พยายาม อันนี้คือสามารถกดที่จริงกด auto ได้เลย เพราะว่ามันไม่ต้องกลัวการที่จะ ปัดมอนปุ๊บแล้วลูกเกดไม่ได้ปาดค่ะ นะคะ ปัจจุบันก็จะมีนะคะปัญหาในการกด auto เช่น ลูกเกดกำลังจะเข้าไปปาดนะคะ แต่ว่าเคฟหรือใช้เอฟเนี่ยเสกลูกหรือว่ากำลังใช้ buff พอดีทำให้ผลักมอนไปนะคะ แล้วไม่สามารถกัดมอนได้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ที่จริงก็ run เป็นตามปกติเลยนะคะ เพราะว่า เป็น damage หมู่มากกว่านะคะ ส่วนใหญ่ ค่ะ มอนจะอยู่ด้านหลัง ถ้าเกิดมีตัวของแวมไพร์เนี่ยอาจจะกัด ด้านหลังนะคะ ตายไปก่อนได้ก็จะเคลียร์ให้ไวขึ้นค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับพิษนะคะ ก็ถ้ามี ในส่วนของสมุนไพรเนี่ยก็ดีบางทีมันล้างพิษเนาะหรือแบบว่าก็ฮิวสวนไป ของเพียวเนี่ยก็ฮิวแรงนะคะ ก็ฮิวสวนได้เหมือนกันเองค่ะ ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีสายฮิวเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะคะ ที่จะมาเทียบเท่าตัวของคุณเพียววานิลานะคะ หรือมาแบบว่าคู่ๆกันนะคะ เผื่อแบบได้มีเงื่อนไขทางเลือกนะคะ ในการได้ใช้ได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ 116 กับ 116 2 นะคะ 16 1 กับ 16 2 เนี่ยก็จะมี 2 กล่องให้เลือกนะคะ ก็คือกล่องทรายนะคะ จะเป็นในส่วนของท็อปปิ้งด้วยนะคะ โจมตี แล้วก็มี เขาเรียกไงชิ้นส่วนท็อปปิ้งเนาะ เอาไว้อัปเกรดนะคะ แล้วก็มี ตั้งมีตัวสมบัตินะคะ แล้วก็มี pin นะคะ ให้นะคะ เจ๊ก็น่าจะเลือกฝั่งขวาค่ะ เพราะว่าให้เพชร 3,000 นะคะ แล้วก็ <laughs> ได้เศษของเพชรชี่นะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยสนใจ สนใจเพชร 3,000 มากๆ ค่ะ 117 นะคะ จะห้ามในส่วนที่สายระเบิดค่ะ ไม่เกิน0ตัว แล้วก็โจมตีไกล ไม่เกิน1ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะใช้คุกกี้นาง ค่ะ แล้วก็มาลงกันในด่านของ 117 นะคะ เพราะว่าการเมื่อกี้เซฟจัดทีมไว้ใช่ไหม แล้วก็เซฟลองลงไปรอบนึง ซึ่งเซฟไม่ผ่าน เพราะว่า มันยืนกันไม่ได้นะคะ ก็เลยมานั่งดูว่าการกด skill เนี่ยเรากดผิดหรือเปล่า หรือว่าตัวมันยังยืนไม่ได้ ก็เลยจะไปอัพตัวของชาเอมนะคะ มาเพิ่มนิดนึงนั่นเองค่ะ หรือว่าแบบเปลี่ยนท็อปปิ้งเนาะเพื่อให้แบบยืนอึดขึ้นนะคะ ในครั้งนี้นะคะ เอาจริงๆอะท็อปปิ้งค่อนข้างสำคัญมากเลย ท็อปปิ้งที่มีลดความเสียหายนะคะ จะเป็นตัวช่วยนะคะในการยืนมากๆเลยค่ะ ค่ะจะเห็นนะคะเมื่อกี้ระหว่างทางเนี่ยเซฟกดตัวชะเอมนะคะ เพื่อเสกลูกมานะคะ เพราะว่าเสกลูกมารอนะคะ ระหว่างทางจะได้เวลาเจอมอนนะคะ แนวหน้าของเราเนี่ยจะได้ไม่โดนตีนะคะ จนหนักเกินไปหรือตีจนเลือดลดเกินไปนะคะ ให้ลูกชะเอมคอยแทงให้นั่นเองค่ะนะคะ ค่ะลูกชะเอมนะคะ คอยรับเท้าให้นะคะ เพื่อเคฟนั้นจะได้ไม่โดน damage โดยตรงนั่นเองค่ะ และมอนตัวกลางนะคะ ก็ยังทำ stun ต่อแถวหน้าด้วยนะคะ เห็นไหมเมื่อกี้อ่ะตัวเคฟแบบโดน stun แหละ ก็เลยพยายามนะคะ ให้มอนเนี่ยอยู่แถวเดียวกันเพื่อจะได้ใช้ skill นะคะ ของลูกเกดเนี่ยปาดเขาให้ค่ะ หรือใครจะใช้เอสเปรสโซ่ลาเต้ก็ได้นะคะ ลาเต้เนี่ยจะเป็นการใบ้และ burn เรื่อยๆ แต่ เอสเนี่ยอาจจะทำ damage ไวกว่าเองนะคะ ก็เพื่อนๆลองเลือกได้นะคะ ถ้าเอาลาเต้มาเนี่ยอาจจะต้องมี damage อีกตัวนึงนะคะ คอยช่วย ทำ damage เพิ่มด้วยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็คือเอาเสาเจ้าป่านะคะ คอยช่วย stun แล้วก็ลูกเกดนะคะปาดให้ เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้จังหวะเคฟมันใช้ buff แล้วลูกเกดปาดยังไม่ทันเสร็จนะคะ จะเห็นว่าทำให้มอนเนี่ยหลุดจากจุดที่ลูกเกดมันล็อกไว้เพื่อจะปาดนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้ระวังมากๆเลยนะคะเวลากด auto เพราะว่าเคยเป็นก็เลยหันมากดมือตลอดเลยค่ะเวลาลงดัน ด่านถัดไปนะคะ 118 นะ การห้ามของเขานะคะ ก็คือห้ามสายระเบิดนะคะแล้วก็
내가 마음 먹으 면 이기는 건 금방이라 고.
ห้ามตัวยิงไกลด้วยค่ะ ชั้นนี้จะเป็นชั้น PVP นะคะ ก็เลย ไม่เคร่งเท่าไหร่
아,귀 찮 아.
เพราะว่า PVP ของหอคอยเนี่ยยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะ
꼭 싸워야 돼?
ช่วงชั้น 118 เนี่ยมันยังไม่แข็งแรงนะคะ หลังๆก็ไม่มั่นใจว่าต้องเปลี่ยนตัวหรือเปล่า อันนี้ก็เลย นำแวมไพร์นะคะ มาใช้เพื่อจะได้เคลียร์ตัวหลังนะคะ ให้หายไปทันทีนั่นเองค่ะ
숨어도 소용없어. 숨어도 소용없어. 무럭무럭 자라라. 선생님이 하는 걸 잘 봐. 숨어도 소용없어. 이겼네요.
ต่อมานะคะในชั้นของ 119 นั่นเองค่ะ 119 เนี่ยห้ามสายระเบิดเหมือนกันค่ะ แล้วก็ห้ามสายตีไกลนะคะ เกิน 1 ตัว ช่วงชั้นนี้นะคะ จะห้ามสายระเบิดค่อนข้างมาก เพราะว่าเอาจริงอ่ะพอมันอัปเดต patch มาแล้วเนาะ ตัวที่เราใช้ได้นะคะ ที่แบบเป็น damage หลักเนี่ย ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นคุกกี้นางฟ้านะคะ เพราะว่า 1 ค่อนข้างถึกแล้วก็ stun ได้ด้วย แถมยังทำ damage ได้ค่อนข้างดีค่ะ ชั้น 119 นะคะ มอนจะค่อนข้างเยอะก็เลยเอาตัวเคลียร์มอนหมู่นะคะ มาก็คือจะเป็นเอสเปรสโซ่ค่ะ มากับตัวของลูกเกดนั่นเองค่ะ ชั้นนี้นะคะจะเน้นให้สาวเจ้าป่านะคะ คอยช่วย stun หมู่นะคะ แล้วก็ทำ damage ไปด้วยนะคะ นี่ตัวที่ทำ damage ไปด้วยเนี่ยก็คือตัวลูกเกดกับตัว S นะคะ นี่จะเห็นนะคะ มือปาระเบิดมาเจออีกแล้วนะคะ แต่มือปาระเบิดเนี่ยถ้าเกิดเราเคลียร์ได้นะคะ จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ค่ะ นี่พอเคปปาดไปนะคะ เราก็เลยเอาสาวเจ้าป่านะคะ กดตามทันทีค่ะ นี่ตัวที่มีปัญหาของเรานะคะ คือตัวของแม่มดนั่นเองค่ะ เพราะว่านี่เห็นไหมคะเขา burn damage ค่อนข้างแรงมากๆ นี่ แต่เหมือนเราจะป่าเขาไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคะ พยายามเอาสมุนไพรฮิวสู้นะคะ นี่ค่ะ รีบกดนะ เหมือนจะ stun ไม่ได้ด้วยนะคะทุกคน ที่จริงอะเปลี่ยนจากสาวเจ้าป่าเป็นแวมไพร์ได้นะคะ เพื่อมากัดแม่มดโดยเฉพาะแต่ไม่รู้ว่าระหว่างทางเนี่ยจะยืนกันไหวหรือเปล่าจะเคลียร์มอนทันหรือเปล่านะคะ ถ้าเราเอาแวมไพร์มาแทนสาวเจ้าป่าเพราะจะไม่มีตัวที่คอยช่วย stun นั่นเองค่ะ ในชั้นถัดมานะคะ ก็เลือกไปชั้น 121 นั่นเองค่ะ 121 นะคะ จะเห็นนะคะ หมามันกัดแรงมากๆทุกคนเห็นไหม ตัวของเคฟนะคะ ค่อนข้างที่จะเลือดลดแบบง่ายมาก เซฟก็เลยนำตัวนะคะที่เป็นเคลียร์หมูมา เพราะว่าเขาไม่กำหนดในส่วนของสายเวทเนาะว่าเอามาได้กี่ตัวนะคะ ก็จะเอาเป็นลาเต้เอสเปรสโซ่นะคะเชเอมมาช่วยทำ damage ค่ะ สมุนไพร heal ค่ะ เพราะว่าไม่มีตัวที่ทำ damage กับตัวหลักเท่าไหร่เนาะ แล้วเคมก็ยืนฉายเดี่ยวเลยค่ะเป็นแท้ง ก็ส่วนใหญ่นะคะเซฟจะเอามาช่วยใบ้นะคะ จะเห็นนะคะว่ามันจะมาช้าลงเพราะว่าเมื่อกี้มันติดวงเนาะ แล้วก็มันจะยังไม่ค่อยพุ่งชนทำ stun เท่าไหร่นะคะ ตัวส่วนของหมูป่า นี่ค่ะ เวลาเรามี skill หมู่เนี่ย มันจะโชคดีตรงที่ว่าตัวอื่นอ่ะ มันจะโดนลดเลือดแล้วเราจะเคลียร์มันค่อนข้างไวนะคะ
선생님이 하는 거 잘 봐.
นี่ฟืบ นี่ค่ะทำ stun ปุ๊บเรากดสมุนไพรนะคะ คอยฮิวประคองเลยค่ะ ตัวที่อันตรายคือหมูป่าค่ะ แล้วก็ถ้าตัวหมาเนี่ยมันกัดพร้อมๆกันเห็นไหมคะ เลือดก็จะลดเยอะเหมือนกันค่ะ นี่ชั้นนี้ยังไม่ค่อยน่าห่วงนะคะ จะเป็นห่วงในส่วนของชั้นประมาณ 120
이게 다 야? 좀 더 놀 자.
123 มั้งหรือว่า 127 ขึ้นไปเนี่ยค่ะ จะค่อนข้างโหดแล้ว มาในส่วนของชั้น 122 นะคะ ก็ยังห้ามสายระเบิดอยู่ แล้วก็สายตีไกลไม่เกิน 1 ตัวนะคะ ก็เหมือนรอบที่แล้วค่ะ เหมือนชั้นที่แล้วเลยเซฟจะไม่ใช้ตัว stun เนาะ จะใช้เป็นตัวเคลียร์หมู่นะคะซะส่วนใหญ่นะในการ ลงเล่นนั่นเองค่ะ ที่จริงอ่ะใครที่มี เป็นตัวของสายเจ้าป่าเนี่ยมาช่วย stun ก็ได้นะ แล้วก็ลูกเกดใช้ได้นะคะทุกคน เพราะว่ารู้สึกมันไม่ได้ห้ามแบบตัว ของสายซุ่มโจมตีเนาะก็เอามาใช้ได้ค่ะ แต่เนี้ยเซฟก็คือลองเปลี่ยนมาในเซตนี้บ้างนะคะ แล้วก็เป็นการเคลียร์หมู่เห็นไหมบอลเยอะมากทุกคน นะคะ ก็เลยแบบเอามาช่วยกันเคลียร์หมู่นะคะ รู้สึกว่าชาเอนเนี่ยเป็นตัวที่เราใช้เกือบทุกอย่างเลยค่ะ เช่น PVP ลงด่าน ลงดัน ลงหอคอย ตีมังกร ครบมากเลยนะคะ แต่อาจจะพูดถึงน้อยไปนิดนึง แต่ว่าเหมือนทุกคนก็หยิบมาใช้ตลอดเลยนะคะ นี่จะเห็นไหม เพราะว่าตัวของ เคสจะตายแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พยายามใช้ skill นะคะเพื่อให้หมูป่าเนี่ยมันไม่ stun เรา ตอนแรกเห็นไหมคะทุกคนจะไม่โดน stun นะคะ เพราะว่าแบบมีคอยช่วยแบบ ทำให้แบบมันมาช้าลงเนาะไม่โดน stun แรงนะคะ แต่หมูตัวที่2เนี่ยเรายังห้ามไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยจะต้องแบบยืนชนไปก่อน มันจะชนประมาณ4ตัวเนาะเมื่อกี้จากที่เราดูนะคะ ตัวของสายฮิวอะไม่โดน ชั้น 123 ก็ยังห้ามเหมือนกันนะคะ แต่นี้จะเป็นในส่วนของตัว ที่อะไรนะ ก๊อบบินแปะกลวยป่ะให้มั่นใจแฮะ ตัวนี้นะคะจะยิงค่อนข้างแรงเลยนะคะ เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในการ ลงนั่นเอง ก็อย่างที่บอกนะคะ พยายามใช้ CM ก่อนนะคะ ถ้าเกิดคุณทำ CM มา นี่ค่ะ เราก็ใช้เคฟปัดมอนไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยชะเอมนะคะ แล้วก็ลาเต้หรือตัว skill หมูของเพื่อนนะคะ 1ตัว แล้วดองนะคะ ดอง skill หมูอีกตัวนึงเนี่ยไว้ใช้ใน turn ที่2นะคะ เราจะได้ เขาเรียกไง skill จะได้ทันนะคะ เราจะได้ไม่ใช้ skill เสียเปล่านะคะ พยายามเหลือไว้ค่ะ อันนี้ คือเซว่าพยายามจะเหลือไว้เพื่อแบบว่าจะได้แบบไม่มีปัญหาในการเจอมอนใน wave ถัดไป เพราะบางทีมันมาไว เป็นการเผื่อไว้ก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ มา stun เนาะ เราก็ใช้สมุนไพร heal สู้ไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นเป็น wave สุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็ตีไปนะคะ จะบอกว่าพอมันลงจากรถเนี่ยเราอย่าเพิ่งชะล่าใจว่ามันตายเลยนะคะ มันยังไม่ตายนะคะทุกคน
도망쳐 보시죠.
นี่ค่ะ คอยฮิวนะคะ ทำ damage ตึ๊ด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 ไป นี่ค่ะตีไปค่ะ นี่ค่ะ พอลงจากรถแล้วมันเป็น2ตัวนะคะ ตีแรง คือตอนแรกเซฟคิดว่านึกว่าจบแล้ว เซฟก็เลยปล่อยจอยไปแป๊บหนึ่งสักพักเฮ้ยมันยังมีต่อก็เลยแบบกดชะเอมนะคะ กดเคฟเนี่ยต่อไปเรื่อยๆเป็นการหลอกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพื่อให้เราแบบตายใจนึกว่าแบบด่านมันหมดแล้ว ค่ะ ลาเต้เซฟใช้เนี่ยเซฟอะไม่ได้ใช้สาย cool time เซฟใช้สายโจมตี เพราะว่า topping cool time เซฟหมดค่ะ เซฟก็เลยใช้เป็นสายโจมตีแทน มันก็เลยอาจจะมี damage มากขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ skill ก็ยังช้าเนอะเพราะว่าไม่มี cool time เองค่ะ ชั้น 124 นะคะ เหมือนพอช่วงชั้นเนี้ยมันจะห้ามคล้ายๆกันเนาะ เช่นห้ามตัวปาระเบิด หรือว่าตัวตีไกลลงได้1ตัวนะคะ เพราะว่าตัวตีไกลเนี่ยจะมีแบบทำ damage ก็จะมีข้าวลายใช่ไหม แล้วก็อีกอันหนึ่งคือก็จะเป็นในส่วนของสาวเจ้าป่านะคะ ที่คอย stun เนาะ
도망쳐 보시죠.
อ๋อลืมบอกไปค่ะ 124 นะคะ จะเป็นมอนถึกซะส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นตัวที่ค่อนข้างถึกเนาะ อาจจะใช้พลังในการโจมตีค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่จะใช้แบบตัวคุกกี้วนกันหลายรอบนะ
도망쳐 보시죠.
เห็นไหม มันจะมีเกาะด้วยนะคะ
무럭무럭 자라라.
ค่ะ พอเห็นเลือดคุกกี้นะคะ ลดลงมาประมาณ 70% เนี่ย ให้รีบกดเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะงก <laughs> ฮิวนะคะ กลัวแบบต้องใช้ฮิวเยอะก็เลยแบบไม่ได้กดไป ค่ะ รอเก็บ cool time นะคะ ไว้แบบใช้ในเว็บถัดไปด้วยนะเวลาลง
무럭무럭 자라라.
ค่ะ ฮิวนะคะ ตอนนี้ฮิวสู้ไปค่ะ เดี๋ยวจังหวะ cool time พอดีนะคะ
도망쳐 보시죠.
ใช้ S นะคะ คอยรวบก่อนเพื่อไม่ให้มอนมาถึงตัวนะคะ แล้วก็ค่อยใช้เคฟเพื่อ buff ให้กับเพื่อนในทีมนะคะ 2ตัว แล้วก็ตามด้วยชะเอมค่ะ แล้วก็ลาเต้สมุนไพรเลยนะคะ นี่ คือที่จริงแล้วอ่ะมันอยู่ที่ว่าแต่ละคนอ่ะมีตัวไหนกันบ้างเนาะเซฟอาจจะ
잘 됐 군요.
ตอนแรกๆเซฟจะเน้น up ตัวเคลียร์หมู่ไว้เยอะๆ เพราะแต่มันจะมีบางชั้นที่เราห้ามสายเวทมนต์ใช่ไหมพอห้ามสายเวทมนต์ปุ๊บเราไม่รู้จะลงตัวอะไรนะคะ ที่แบบคอย skill หมู่ก็เลยแนะนำเป็นมีน้องเห็ดนะคะ แล้วก็มีน้องลูกเกดนั่นเองค่ะ แต่น้องเห็ดเนี่ยอาจจะไม่ได้ปั้นเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะ ปัจจุบันนะก็คือคอคุกกี้นางฟ้าเข้ามาเนี่ยเห็ดพิษไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เพราะว่านางเป็นสายระเบิดใช่ไหม เห็ดพิษก็อาจจะแบบพักโปรเจกต์ไว้ก่อนแล้วก็จะใช้เป็นคุกกี้นางฟ้าแทนเพราะว่านางมี
일부러 행차 해 주시다 니 영광이 네요.
stun ด้วยแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดี ใครที่อยากดูเกี่ยวกับการรีวิวท็อปปิ้งนะคะ ของ คุกกี้นางฟ้าทะเลนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ เดี๋ยวเซฟจะขึ้นแนะนำนะคะตรงข้างบนเลยค่ะ
도망 쳐 보시 죠. 도망쳐 보시죠.
ก็ชั้น 125 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ PVP แล้วก็ไม่ต้องกังวลใช้ทีมเดิมได้เลยค่ะ
이걸로 끝
ก็จะมีรีวิวของน้องมะม่วงนะคะ
도망 쳐 보시 죠.
แล้วก็รีวิวของคุกกี้นางฟ้าทะเลเรียบร้อยแล้วสามารถ
선 생님이 하는 거 잘 봐.목 마르다고. 무럭 무럭 자라 라.
ย้อนไปดูได้เลยนะคะช่อง8 bahtz นั่นเองค่ะ
몽땅 부숴져 버려.
เออลืมบอกไปนะคะคุกกี้มะม่วงอ่ะใช้ได้แล้วทุกคนเพราะว่านาง skill แล้วมันโดน damage ทุกตัวเลยคือโดนจริงๆทุกตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวของ เอสเปรสโซ่หรือลาเต้เนี่ยมันจะอยู่แค่ในวงนะเวลาทำ damage นะคะ
해낼 줄 알았 어.
ก็ลองไปดูเกี่ยวกับการรีวิวตัวของน้องคุกกี้มะม่วงได้นะคะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวจะมาอัพหอคอยเรื่อยๆนะคะ จนจบ 150 แหละ แต่ว่าอาจใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่ากุญแจไม่พอค่ะ เจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยจ้า เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ จุ๊บ